สบายดีมื้อนี้เฮามาพบกับช่องหงจ่าอีกแล้วมื้อนี้เฮากินมาผัดมากินผัดมาม่ากัน <laughs> เว้ากันกะคัดก็ <laughs> มามากินกันว่ามันสิแซ่บบ่อืมแซ่บอยู่ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี ขายของก็บ่ค่อยได้ หยิบผ้าก็เลยบ่ค่อยมีงาน ให้กำลังใจหงจ่าแหน่เด้อ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หงจ่าแหน่เด้อช่วงนี้มันโรคหลายก็เลยบ่ได้ค่อยมีงานมีการก็เลยอยู่แต่บ้านบ่ค่อยไปไสก็ช่วยๆประหยัดกัน หาเงินผู้เดียว พี่พี่วิวเพิ่นไปแล่นรถแล่นวินมอเตอร์ไซค์เพิ่นก็ได้หาได้สิบพอได้กินข้าวไปวันๆดีกว่าบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เพราะว่าผู้หนึ่งบ่ได้เฮ็ดงานอยู่แต่บ้าน <laughs> เพราะว่างานหยิบผ้าบ่มีช่วงนั้นเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หงจ่าเด้อให้กำลังใจสาวหงจ่าเด้อพอสิได้มีคนติดตามแหน่ช่วงนี้ยังบ่ทันมีคนติดตามเลยอยากให้กำลังใจสาวหงจ่าแหน่ <laughs> คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ไร้สาระเนี่ยมากินมาม่าให้พี่น้องเบิ่งมามาพี่น้องมา มากินมาม่านำกันแซ่บๆอยู่ได้ล่ะบ่มีผักก็แซ่บอยู่โอเคฝากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้หงจ่าแหน่เด้อให้กำลังใจสาวหงจ่าแหน่ไปเฮาไปพ้อกันคลิปหน้าเลย บ๊ายบาย